สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางอังกฤษนะครับ ประจำค่ำคืนวันพฤหัสที่ สิบเก้า มกราคมนะครับ ก็สำหรับอังกฤษเมื่อคืนนี้ท้ายศูนย์ท้ายสามยังคงมาอยู่นะครับ ก็เสียดายที่เจาะไม่มาครับ เจาะยังไม่มาต้องขออภัยเนาะ ขออภัยจริงๆครับ ศูนย์ศูนย์เดินทางอีกนะครับ แต่ขารูดมาสองวันติดนะครับ ขารูดมาสองวันติดและพิกัดมานะครับ พิกัดมาทั้งสองวันติดๆ ก็รุ้นกันต่อเป็นวันที่สามครับ สำหรับอังกฤษค่ำคืนนี้เปิดที่ลบนะครับ เก้าเก้าศูนย์แปดศูนย์ ครับ เก้าเก้าศูนย์แปดศูนย์ ท่านใดชอบแนวทางเลขที่ผมวางตามนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันครับ และถ้ามีโฆษณาครับควรดูให้ผมด้วยครับ สำหรับอังกฤษค่ำคืนนี้เด่นสุดศูนย์ครับ ตามล่าศูนย์ต่อครับ ตามล่าศูนย์ต่อนะครับ เด่นสุดศูนย์ครับ วิ่งบนรุ่นล่างศูนย์ครับ สามคู่ที่ผมชอบก็จะมี หนึ่งศูนย์ หกศูนย์ หกศูนย์ หนึ่งศูนย์ จับที่ลบนะครับ ขึ้นบวกตัวใครตัวมันนะครับ เฮ้เฮ้เฮ้ สี่ศูนย์สามศูนย์ครับ เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับ ร้อยร้อยร้อย เอาอะไรดีผมขอดูแป๊บนะครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถ้าห้ามา โอเคครับ จับห้า เพราะที่ตัวรองที่คิดไว้คืออาจจะเป็นท้ายห้า <laughs> สามตัวครับ ห้าหนึ่งศูนย์ ห้าสี่ศูนย์ ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าหกศูนย์ ห้าสามศูนย์ ห้าห้าศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์ ก็ได้ประมาณนี้ครับสำหรับอังกฤษครับ ขอให้เดินเป็นวันที่สามติดต่อกันครับ สวัสดีครับ